สวัสดีท่านผู้ชมนะคะสำหรับลายเส้นโชคลาภปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมันดาลนะคะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนทักแชทแอดไลน์เข้ามาตลอดทั้งวันนะคะวันนี้ ท่านผู้ชม อยากได้ตัวเลขลายเส้นโชคลาภปู่ฤาษีนะคะ ตัวเลขลายเส้นโชคลาภปู่ฤาษี จะเด่นมากนะคะสำหรับสำนักวัดสว่างธรรมันดาลนะคะ ท่านผู้ชมฟังคลิปนี้ให้เข้าใจนะคะ ขออธิบายให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจนะคะ อธิบายสั้นๆไม่ยาวนะคะ ฟังไปห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ สำหรับตัวเลขลายเส้นโชคลาภงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ แอดมินได้กราบเรียนปู่ฤาษีท่านให้เรียบร้อยแล้วนะคะปู่ฤาษีท่านเมตตาแน่นอนนะคะ ตอนนี้ปู่ฤาษีท่านรับแขกอยู่นะคะเพราะว่ามีรถกระบะสองสามคันเข้ามานะคะก็มีญาติธรรมที่มากราบปู่ท่านนะคะ สอบถามด้วยความว่า ญาติธรรมที่ดูคลิปทางช่องมะลิ CHANNEL นะคะมีโชคลาภกับลายเส้นปู่ฤาษีงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม เห็นเป็นตัวเลขลายเส้นงวดที่ผ่านมานะคะ เห็นเป็นตัวเลขสองศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดศูนย์นะคะ ก็เลยมีโชคลาภนะคะมากราบปู่ท่านนะคะ ญาติธรรมบอกว่ามีวิธีดู ลายเส้นปู่ฤาษีง่ายนิดเดียวนะคะไม่ยากนะคะมีเคล็ดลับนะคะ ญาติธรรมบอกวิธีดูนะคะ ให้ระลึกถึงรูปองค์ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชนะคะหรือ ให้อธิษฐานถึงพญานาคนะคะไม่ว่าจะเป็นปู่ศรีสุโธก็ได้นะคะปู่ย่าท่าเสด็จก็ได้นะคะ อธิษฐานว่า เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมฟังดีๆนะคะ เทวาเปิด องค์ปู่องค์ย่านาคราช จงมาช่วยเปิดจิตเปิดใจข้าพเจ้า จงมาช่วยเปิดหูเปิดตาข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภเพื่อจะสร้างบารมีด้วยเทอญนะคะ เทวาเปิด องค์ปู่องค์ย่านาคราช จงมาช่วยเปิดจิตเปิดใจข้าพเจ้านะคะ จงมาช่วยเปิดหูเปิดตาข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภเพื่อจะสร้างบารมีด้วยเทอญนะคะอันนี้ก็เป็นคำอธิษฐานของญาติธรรมที่มีโชคลาภนะคะท่านผู้ชมก็เลยได้นำเคล็ดลับมาฝากท่านผู้ชมนะคะ และขอแจ้งให้ทราบนะคะขอแจ้งให้ทราบเกี่ยวกับลายเส้นตัวเลขโชคลาภงวด หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้ ร้อยหกสิบหก นะคะ ท่านผู้ชมได้แน่นอนนะคะ มะลิบอกปู่ฤาษีท่านให้แล้วนะคะ ได้แน่นอนนะคะ เพราะ เอฟ ซี หลายท่านนะคะ ทักไลน์เข้ามานะคะ หลายท่าน ทักไลน์มะลิเข้ามานะคะว่า จะมีไหมนะคะ ลายเส้นตัวเลขโชคลาภ ได้แน่นอนนะคะท่านผู้ชมเฮงเฮงรวยรวยปังปังแน่นอนนะคะ มีแน่นอนนะคะสำหรับลายเส้นตัวเลขโชคลาภท่านผู้ชมพยายามติดตามไว้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ปู่ฤาษีท่านกำลังรับแขกนะคะ เดี๋ยวให้ท่านเขียนให้นะคะท่านผู้ชมติดตามคลิปต่อไป ได้แน่นอนนะคะ เอฟ ซี ทุกก็ขอแจ้งให้ เอฟ ซี ทุกท่านทราบนะคะ วันนี้มะลิมาบอกเคล็ดลับวิธีการดูลายเส้นตัวเลขโชคลาภนะคะ แล้วก็มาแจ้งเกี่ยวกับ ตัวเลขนะคะลายเส้นโชคลาภให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจได้รู้นะคะ ได้แน่นอนนะคะ มีแน่นอนสำหรับลายเส้นคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชมปู่ฤาษี จะเขียนให้นะคะ จะได้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ